เอ้ยโย่ what's up สวัสดีทุกท่านนะวันนี้ก็อยู่กับผม BBQ GAMER กันอีกครั้งนะ วันนี้ผมก็จะพา Talonflame หรือว่า ไฟร์แอโรว์ เนี่ยมาลุย rank กันสักหน่อยนะครับ โดยเราจะเล่นเป็นสายเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของเรานั่นเองนะ เซต item ผมก็จะจัดตามนี้นะครับ Float Stone Score Shield แล้วก็ Aeos Cookie ครับผม จะเน้นเก็บ stack ให้มันมีเลือดเยอะๆนะครับ แล้วก็ใช้หินอันนี้เนี่ยทำให้เราวิ่งไวหรือว่าบินไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนเหรียญผมก็จะจัดเป็นชุดนี้นะครับ เราจะเน้นความสามารถจากเหรียญสีเหลืองนะ โดยเหรียญสีเหลืองผมก็ใช้ 5 เหรียญด้วยกันนะครับ มันจะบวก 6% Movement Speed ความเร็วในการเคลื่อนที่ของเรานั่นเองนะครับ อีกอันนึงอันนี้ก็ไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่สำหรับสายนี้นะ ก็เป็นเหรียญสีขาวครับใส่เต็มๆ6เหรียญด้วยกันนะ เพราะว่าเหรียญสีเหลืองเนี่ยมันจะมีแซมขาวมาด้วยนะครับ ผมก็เลยจัดเป็นเซตเหลืองขาวไปนะครับ โดยส่วนตัวผมก็คิดว่า Talonflame เนี่ยมันติด top meta ในการทำสกอร์ด้วยนะครับ เคลื่อนที่ไวพริ้วหาตัวจับยากนั่นเองนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยเห็นคนเอามาเล่นสักเท่าไหร่นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวมันบางหรือไม่ก็ damage เบาด้วยก็ได้นะครับผม จัดไปทุกคน จะมีใครฟาร์มหรือเปล่าครับ โอเค ไม่มีใครฟาร์มผมไปฟาร์มแทนนะฮะ จริงๆผมจะไปอยู่เลนแหละนะ ผมจะไปทำสกอร์ด้วยครับ จะเก็บ stack สักหน่อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ค่อยไปเสริมเลนแล้วถ้าเกิดว่าทีมเราชนะก็ค่อยเก็บ stack ไปนะฮะ ช่วงแรกเราก็ฟาร์มเอาเลเวลให้ไวๆก่อนละกันนะครับ ช่วงหลังๆเนี่ยเกมเปิดครับ เราสามารถไปได้ทั่ว map นะ เกมนี้ไม่มีไม้ว่ะ นานๆจะเจอนะครับแบบนี้ แต่ทีมเรามีเกซิออนมา1ตัวนะฮะ ทาเลนิต้าอีกตัวหนึ่งไม่เจอนะครับในเกมนี้นะ โอเค ไปครับ เราจะทำให้สุดความสามารถ จะเน้นทำสกอร์เป็นหลัก มานี่พวก แรงสูงๆเขาจะเล่นมาฟาร์มตรงจุดแรกแบบนี้นะครับ แบบเมื่อกี้เลยนะ จะลากไม้มันชนกันอะ อุ๊ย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  อย่ามาพ่นคลื่นใส่ผมดิ รู้ไหมมันติดสตัน ไปเลนไหนดีฮะ เลนบนเลนล่างเลนกลาง เอ้าเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อยไปดิพวก เอามัน เอามัน <laughs> เอามัน เอาไปหน่อย อยู่กัน3ตัวก็ลุยนะฮะ ได้เก็บไปตัวนึงนะ ไปครับ ลุยต่อฮะ โอเคสวยครับ สวยสวยสวยเพื่อนคิวได้สวย เฮ้ยทำไมไม่เอานกตัวนี้เนี่ย เฮ้ยทำไมไม่เอานกตัวเมื่อกี้เนี่ย ถอยนะครับ ถอยครับ เรียบร้อยเก่งกล้าอีกตัวนึงใช่ไหม เจ๋งนักใช่ไหมเจ๋งนักใช่ไหมพวก ขอดังก่อนแล้วกันครับ โอเคไฟมา เอาไปดิครับ เอาอีกสัก stack หนึ่งเป็นไง สัก stack หนึ่งเป็นไงก็ถอยครับผม เรียบร้อยไปดีกิก้าเรียบร้อยไปดี <laughs> ไปแล้วครับ ขอเก็บเลือดมาก่อน ฟาร์มต่อครับ เฮ้ยกดผิดด้าน โอ้ ต้องให้ได้อยู่ไหนอยู่ไหนมาแล้วฮะ ไปครับลุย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  ลุยเลนบน ปิกาจูไปไหนครับผม ปิกาจูไปไหนครับผม มาเร็วพวก เอา จัดไปดิพวกเอา จัดไปพวก เอาเร็ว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  เรียบร้อยพวกอย่าอย่าอย่า อย่า มันมีมูฟอะไรวะไปข้างล่างก่อนดีกว่าวะ โอเค โอเค วับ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 กลับกลับ เลือดโลจัดนะฮะ มาเก็บอยู่ไหนอีกรอบ ไปครับอยู่ไหนมาแล้ว โอ้โหมัน เฮ้ยอย่าเก็บเลือดมาอย่าเก็บเลือดมา อย่าเก็บเลือด โอ้ย เฮ้ย จัดไปพวก เอาพวกเอาพวก เอามันพวก เอามันพวกเรียบร้อยครับ ขอดังหน่อยได้ไหม ขอดังหน่อยได้ไหมอะ โอเคสวยครับ มาเร็ว เฮ้ยมันยิงสายฟ้า สวยครับสวย สวยสวยสวย เอามันเรียบร้อยครับ สวยครับ หนูเหลืองอะครับ หนูเหลืองครับผม ถอยฮะถอย <laughs> จัดไปครับได้ทีมเราอีกแล้วนะฮะ ไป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  เอา เอา ยังไงครับเนี่ย โอ้ยมันเห็นน่ะ เฮ้ยมันเห็นน่ะ เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ทีมเรายังกันได้อยู่ฮะ ไปช่วยเพื่อนหน่อยเลยพวก ปีกาจูอีกทีนึงสวยครับ เก็บอยู่ไหนก่อนพวกแป๊บนึง มาแล้วพวก อ่ะ ปะเคนให้ถึงที่แล้ว จัดไป จัดไปหนูเหลืองเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรียบร้อยหนูเหลือง เรียบร้อยหมด เรียบร้อยหมด ผมว่า DC ดูไอมันต้องอยู่นี้แน่เลยนะ แปลงร่างดีกว่าครับ ไปแล้วครับ ไปฟาร์มต่อครับ ไม่ได้เลเวล15ว่ะ ไปพวก จัดไปพวก นี่มันเอาผมใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย อุ้ย อุ้ย สวยอยู่ สวยอยู่ เร็ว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 มาเร็วเร็ว <laughs> มาเร็วเร็ว เอาเร็ว สวย นี่ตัวแรงๆทั้งนั้นเลยนะ damage จัดมาก เรียบร้อยปิกาจูสวยครับ โอ้คิวได้อยู่นะฮะ เฮ้ยไปเร็ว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 เร็ว เลควาซ่า บัฟเลควาซ่าสวยครับ โอ้ผมได้เลควาซ่ามาพอดีนะโอเคฝั่งตรงข้ามยอมแพ้ไปนะครับจัดไปดิพวกสกอร์ช่วงแรกก็นำอยู่แล้วนะฮะได้เลควาซ่ามาอีกก็ปิดเกมไปเลยครับผมอ่ะสกอร์ก็ dunk ไปได้111แต้มเกมนี้ก็ kill ไปได้10 assist ไป7ตัวนะฮะ damage ก็ทำไป 63,000 นะเราเน้นทำสกอร์ถ้าส่วนมากด้วยนะครับรับ damage 49,000นะครับประมาณนี้ละกัน โอเคก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Talonflame meta ใหม่สายทำสกอร์นะฮะเราจะเน้นใส่ไอเทมแล้วก็เหรียญพวกเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ให้กับเรานั่นเองนะครับผมซึ่งสายนี้มันก็เหมาะกับ Talonflame เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่สามารถบินได้ไวแล้วก็ป่วนมากๆด้วยนะครับผมศัตรูเนี่ยจับตัวเราได้ยากมากๆนะถ้าใครชอบตัวนี้อยู่ก็สามารถเอาเหรียญแล้วก็ไอเทมเซตนี้เนี่ยไปปรับใช้กันได้เลยนะครับผมคิดว่าสายนี้มันค่อนข้างที่จะดีอยู่พอสมควรเลยสำหรับในแผนที่ใหม่อันนี้นะครับเช่นเคยครับถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ครับ ครับ